ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Driven Daily วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับวงการเกษตรในประเทศไทย นั่นก็คือรถ tractor SIAM Kubota รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า และกระซิบถึงสิ่งที่อาจจะมาในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งหลายคนในวงการเกษตรเริ่มให้ความสนใจ เพราะ kubota ยังคงเดินหน้าพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรให้ก้าวล้ำ สะดวกและตอบโจทย์เกษตรกรไทยมากยิ่งขึ้น เริ่มจากรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนเลยปีนี้ kubota เน้นพัฒนาเรื่องประสิทธิภาพการใช้น้ำมัน การตอบสนองของเครื่องยนต์ที่นุ่มนวลมากขึ้น และระบบที่ใช้งานง่ายกว่าเดิมแม้จะดูเงียบๆไม่มีอะไรหวือหวา แต่เมื่อคุณได้ลองใช้งานจริงคุณจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง เช่นเครื่องยนต์ดีเซลที่ปรับแต่งใหม่ให้แรงแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม เหมาะอย่างยิ่งกับเกษตรกรในชนบทที่ต้องคุมต้นทุนน้ำมันให้คุ้มค่าในทุกฤดูกาล อีกจุดเด่นที่น่าสนใจมากคือการเริ่มใส่เทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ามา ไม่ใช่ระบบ จี พี เอส ซับซ้อนแบบในต่างประเทศแต่เป็นจอดิจิทัลแบบเรียบง่ายพร้อมระบบช่วยควบคุมการทำงานเช่นคำนวณระดับการไถตามสภาพดินโดยอัตโนมัติ ซึ่งเหมาะมากสำหรับเกษตรกรที่ต้องการลดความผิดพลาดจากแรงงานคน ถ้าคุณเคยใช้ tractor kubota ในซีรีส์ M หรือ R มาก่อนคุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับดีไซน์ห้องโดยสารที่ออกแบบใหม่ให้นั่งสบาย คุ้มง่ายมองเห็นรอบตัวชัดเจนมากขึ้นเบาะนั่งปรับได้พร้อมระบบควบคุมที่อยู่ในตำแหน่งที่จับง่ายขึ้น แม้แต่ยางรถก็ปรับมาใหม่ให้เกาะพื้นดีกว่าเดิมและลดการทำลายหน้าดิน และที่หลายคนแอบสงสัยกันอยู่ตอนนี้ก็คือ tractor ต้นแบบปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังถูกทดสอบเงียบๆในจังหวัดอย่างชลบุรีและเชียงใหม่ บางคนเห็นเครื่องต้นแบบที่ติดตั้งเซ็นเซอร์รอบคัน พร้อมระบบกำหนดขอบเขตการทำงานแบบอัตโนมัติ มีข่าวลือว่าอาจเป็น tractor ไร้คนขับที่สามารถทำงานเองได้เกือบทั้งหมด เหมาะกับฟาร์มขนาดใหญ่เช่นฟาร์มอ้อยหรือฟาร์มข้าวในภาคกลาง อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ kubota กำลังพัฒนา tractor พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่หรือโครงการเกษตรสีเขียว แม้จะยังไม่วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก แต่อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นว่า kubota กำลังมองไปไกลถึงอนาคตในปี สองพันสามสิบ แล้ว สำหรับตอนนี้รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือทางเลือกที่ดีที่สุดแข็งแรงประหยัดทนทานและพร้อมลุยในทุกสภาพอากาศของไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้าคุณอยากอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในวงการเกษตร อย่าลืมกดติดตามช่อง Driven Daily ของเราด้วยนะครับ